mọi này hát mặt mày mất mất mặt mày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  thao mặt mày mày tôi tôi mày tôi mặt mày mất mặt mày mất mặt เนาะมื่อสมองสะบอนเราจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกับสวัสดีพี่น้องทางทางไทยอีกหนึงมาพบมาพอกับช่อมยูทูของวาวังใจใจกันด้วยพี่น้องเลยปี่สองอีกคือเก่าคือเริ่มพี่น้องเนาะเพิ่มเติมกับพีเนาะเอาซื้อทานปไปดูมงกุฎเนาะพี่น้องเนาะส่งมาเพิ่มเติมเพื่อน้องจ้อยทางของน้ำของขั้วเน้องวันนี้เอาสั่งมาตอนนั้นมีแต่ โตในเพื่อนเราเป็นน้องเนาะคือนี่เขามาเปลี่ยนเอาโต้วันตัวที่เป็นโบนั่นกับเขามาใส่ของหนมของครัวเลยเราเป็นเนาะเป็นกิยักนั่นแน่พี่น้องเนาะบุอยากเข้าใจทางโมเมียงว่าขบันไดกันเลยน้องมากอดเดือบเกือบประทันเดี๋ยวกระส่งคืนเพิ่นไปส่งส่งบ้านเปลี่ยนเนาะบ้านใหม่มามันบุอยากตัดประตูนะพี่น้องมันโบงามเนาะพี่น้องเนาะก็เลยเปลี่ยนมาคืนช่งใบแล้วก็เอาไว้ใหม่มาใส่ หเอาโดว์เอาซื้อมาโกลมาใส่เปลียนมาใส่แต่แต่เอาเอาโดว์ตอนแรกคิดว่าสิใช้อันเป็นไม้นะแนงนอนเป็น้องห้องน้ำอันของครัวน่ะบัดนี้ทางทางเพิ่นก็ว่าบ่อยากอันนั้นปานใดก็เลยใส่เป็นหน้าต่างเอาเนาะพี่น้องเนาะใส่หน้าต่างเอาทางเฮือนของน้องจอยนะพี่น้องนกับแปลว่าเฮือนก็อยู่นอกเน่อยู่เปลี่ยนเน่ยทั้งเก่ดบ้านน้องจ้อยพอได้อยู่เฮือนหั่นอะพี่น้อง ไปเห็นเบียเห็นงานทางไกลกับมันนั่นก็เฮาก็ระได้ปิดแบบมิชชั่นนะพี่น้องมันก็ะชีนั่นแต่เฮาใช้เป็นนั่นไม่นานเองม่ยังเนี่ยคมปลอดภัยมันก็มันบวคืออยู่ในหมู่บ้านนะพี่น้องเนาะอันนี้มันอยู่เนาะเฮาก็เลยเลือกเป็นหน้าต่างคือเก่าพี่น้องเนาะถ้าาพี่ภาพกันนะจะต้องกับโทษขออภัยเที่ยวจิไปเบิ่งเป็นเอาเครื่องของลงก่อนพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเนาะฮะพี่น้องเนาะเขาสื่อมประตู Đó là cái mà chúng ta có thể thay bằng sửa mà chúng ta có thể phải không?

่ไม่แน uh ่แ huh. น <Get> ่ไมเปียกไม่เปียกแยบไม่แต่เปี่ยมมากเยียมกดีนะมันการัวปลอดภัย่นะมันอยู่ในเพื่อนอยู่นอกแนงเลยนะเราติดตง่ครับเราติดิด่เียมเลย Long mong cho này lòng mong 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 ra mong phải mong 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 đi, mong này mong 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 men mong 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 mà Nó มีแต่ว่าคอยจ่ายเงินให้ใเลยวะจ่ายเงินให้ไดเ้เอาสิาาาาเอาเลยบ่ต้องเงินบ่ต้องมาส่งคืนวะเฮายังสิซื้อตัวนี้อยู่เด้เน,ะนาะบ่สิซื้อแล้วบ่สิแก่ไหมบ่ได้วะแล้วหลงงบอแก่ไหมอีกเราแก่มืมออีกเราอยากแก่เมืะนะ่อเราเนี่ยบอวะมีแต่เอาตัวนี้ไปเปลี่ยนตัวนัน่นว่ะก็เลยนะแล้วบอขอใจมันลูกน้นองกับลูกน้องบอขอใจบวนะ

ไปไปมาไปซื้อนั่นนันนี่มียังไงตั้งมาไม่ตัวกตูบบดชองล้านปลายของมันกันยันบุกข้อนบเนาะเป็นเหตุบุญหรบอกกะติดอกไม้เออ Men may hood hay nó tân tiết đèo tang hoang, tít know thang giảm lèo bất cứ bong bóng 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 con bóng เอามาด้ผูยูยรถะงั้นอ่าม,มันมันมัไม่มีครูว่าสางตัวนี้นะ,ะงวงนี่นะี่่ท่านได้ใชบออ๋ออ๋อมันนัน่น,นตัวคือชื่อเป็นคููเป็นค,คููอยู่สะครแน่ได้แคแนอ่า โอ้ยบ่อยากปากอยากว่าน้ำผุดผดพิ่นนะคำเจ็บเขวน่ะเนยแต่รูปขอยก็ยังบัดเคินเนี่เอาเอายาสิใช่เอาเจ็บเขีวนะแม่ ใส่โยน้ำยาเลยโยน้ำยายาสียาอันที่เขาโฆษณาในเฟซยาสีปิดๆอันนั้นแนะนะหละเขาสีดแช่เน,น่ยมันมีแค่อ,อะไรมันนั่นนั่นอพอแหีงอยู่แบบมันสีดนั่นปัจน ตัวนี้ตัวนี้เน่ป้องแล้วตัวนี้นะปอะ้นะนะปองนี่เอามาใหม่กี่นี่บอกฮะม,มันถือกันบอกอ๋อออ ันนี้โต้จะใช่ตัวนี้นั่นเอาพี่เ้อโตอยู่ในน่อยว่าใส่อยน่อกได้โตอยู่ในนี่ยมตัดเลเมนโตเอามาใหม่โตมาใหม่ที่ว่าใส่ตนี้ครับนีประตูคู่ปตูคู่ตัวน้อยนี่และบจงมาเลยตัดตะปองัตหองหนึง เดี๋ยวไปนู่นอีพี่เมนสาอ๋อตัวนั้นชงขึ้นเพิ่นเดาตัวน่ะตัวตัวคููตัวนี้น่ะเอาตัวเปลี่ยนเอาตัวนี้มาเม่ตนี้เร่งนมตัวนั้นใส่ทางอ้องของครัวอยู่ไหนเนี่ยอตัวตั่สันตัวนี้เด้อ ตัวเม็ดเก่าตัวเม็ดเก่าซีบน้ำส่ดุมจ่างขุดจับนี่ใบคู่นี่ใบคู่ช่องงานนี้นี่ไงยังอยู่ในกับโต๊ะห้องน้ำดิเออก็ะไรกระลรถึงนั่นแหละผู้เจ้าของเครื่องเพิ่นเมื่อเช้านี่นั่นเพิ่มปวดหัวน่ะบอก่ากระไรถึกแล้วว่ะม่ต้องเอามาเพิ่นตอนแรกนะเพิ่น ่อยชงขึ้นเจ้าแต่ใบคู่มีแต่เอาไปเปลี่ยนให้ข่อยแต่ใบคู่ว่ะ<ม>ชงบต้นนี้กับต้นนี้ชงครบถึงแล้วแมนตัวสัตนเนี่ยเข่าของนอนอันนึง่งอ่าบุญอยากให้ตัดประตูนะ Đó rồi, chắp chuột nơi tự mình thảo chắp chuột năm lúc nong lúc nong mày nè luôn nong mày nè và luôn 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 thân mà luôn luôn đeo luôn thằng luôn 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 thằng luôn luôn bay luôn luôn đấy

อาทำอะไรน้าพี่น้องก็มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบ่งตอนเช้าพี่น้องเลยเนาะทางหน้าถนนจ้อยน้องพี่น้องเนาะมาสื่อบงกบกับประตูห้องน้ำห้องประตูห้องน้ำห้องครัว น้องพี่น้องเข้ามาเมื่อเช้าประตูของน้าของคราาัวแล้วกันตอนแรกคิดว่าสีซื้อตอนแรกคิดว่าสีใสเป็นไม่หนาแนงเนี่ยมันปรึกษากับกลุงแก้วมันโบมันบบอยกคักนะพี่น้องมันอยู่เพื่อนอยู่นอกใน่นั่งเถือน้องจอ้อยอเราไปอันเหตเวียกยาง,งานอยู่ของอืน่นนํำนุงแก้วอ,อยู่ไกลแบบมันปิดเทือนปิดอย่างมันแบบประหมันใจนะพี่น้องเนาะก็เลยซื้อเอาเป็นปองเยี่ยมเป็นหน้าต่างคือเก้านพี่น้องเนาะมาใช้ห้องครัว แต่ว่าเป็นสามช่องน้องพี่น้องเนาะเราก็ซื้อตัวนี้เข้ามาอีกน้นกองเลยแต่ว่าเป็นสามช่องเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยนาดพี่น้องเนาะแล้วเราก็ซื้ออันลูกแก้วมาใส่ให้มันมีแสงสว่างนะจ๊ะอ่าซื้ออันช่องลมมาเพียงน้องเนาะช่องลมจะเป็นลายดอกไม้ใน่อันลายอันช่องลมธรรมดาในน้องเพี่น้องเนาะเมื่อนี้เ่าสัยญาอันเสาน้องพี่น้องน้องเสาขึ้น,น ส่วนประตูต,าต่างหรือนั่นนั่นนี่ก็เฮากระังชีโคยนั่นไปต้นแดงเนี่ยเป็นเจแบบเนี่ยเห็นไหมตัวเนี้ยนี่น้องนำเราไปสุปูนไว้ยอดเสา Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những คะแนน,น,นได้เจ็บปวดน้องน่ะคะแนนแล้วเนาะเป็นไข่บ่คือว่าแนวไดเจ็บบ่คือบ่โดนเจ็บปวดสิอ๋อเขาเต็มชอบเลยเนาะ เดือบ่ชอบหนึ่งนะเครื่องชอบหนึ่งนั่นได้เผื่อไงเผื่อทรายเดือได้ชอบหนึ่งนะคุ้มเงยคุ้มนีต่ตื่นๆนี่เด็กแต่คุ้มน้ำน้องดำมันนะเอาเครื่องชอบหนึ่งเนียนสาวสามต้นนึง โลเคิงกระพอละเรตอนเช้าพี่น้องกำลังเดิมเห็ดเวียกเนาะมีแต่ว่าที่พากันตั้งเสาน้ะพี่น้องเนาะพากันตั้งเสาขึ้น cả nó chuyển vô các bạn một nắp bung nè thường phụ như vó thường như <laughs> thường <bó. cười> Oh, ok, Oh, okay, okay. <laughs> <laughs>

tôi cũng có nhiều phần này, Mẹ, này, là, này, à này không có cặp cái gần này không có lúc hai mươi năm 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 năm

แม่ขมวาน่น้องติดติดอยู่ฝั่งนี้ติดอยู่ฝั่งมันมห้อมเหม่นเขาเปิดข้าไปในที่เลยข้าไปพูดเลย

พี่นอ้องมีแต่ว่เาเส้องสีนบุญนั่นแหละพี่น้องนะอเนาะเ้าสีจบคลิปไว้ก่อนพี่น้องในคลิปนี้พบพ่อในคลิปต่อไปพี่น้องกนะัเนาะพรดีซื้อ์กันมงกรประตูมะตขมาน เกือบประทานาเพิ่นบ่ยังเงก็ได้มันออกมาจนะได้จะได้ขอจบลงไปก่อนเนาะพอๆในคลิปต่อไปคลิปนี้กับรำนาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วจังไดรก็อยู่ดีมีเฮงเบิดสกูชูคนมาเพียงเนาะคลิปนี้ก็คื้ขอโตก่อนพี่น้องเอ้ยจังไดรก็อยู่ดีมีเฮงเบิดสกูชูคนขอข่าวคำลา,าสบายดีสบายดีบสัสกูชูคนนะกัเนาะ